ไป
ผมกดเริ่มแล้วครับ
เอาของเอาของมาวะ ให้ท่าน
Life is pain.
นี่นะ ให้เกมเลือก กูได้เป็น โดเก็บหมด อุ๊ย อุ๊ย สเวนสองแปลว่าอะไร สเวนสองแปลว่าอะไรน้อง <laughs> บอกเลยว่ามันมันครับ ถือว่าคิดถูกแล้วที่เราถือที่เราใช้สเวนเนาะไม่ขาย ทำอีคอน
Those who judge condemn themselves.
ดูดีดูดีดูดี ดูดีไปหมดพอมีสเวนสอง
Hello.
<laughs> อุ้ย
Every web a masterpiece.
โอ้ เต็มเต็มบอร์ดรัวๆอะไรเงี้ยน่าเกลียดสัตว์ อุ๊ย
Every web a masterpiece.
อุ๊ย อุ๊ย โอเคไปละ
Surprised to see me?
กูจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นกูจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น ฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น อุ๊ย เชี่ย บี เอส ปะเนี่ย เฮ้ย นี่ บี เอส นะเนี่ย นี่กูต้อง position แล้วเหรอ เฮ้ย frontline กูหายหมดเลยน้อง โอเค
Right where I
ล้อเลง
Violence is so
อ้าว เอ้ย สบายจริง ขอบคุณแบ็คโรดนะผม ขอบคุณสเวนสองดาวจ้า เรียบร้อย โดนเป็นหนึ่งเกม เออ รู้สึกดีจริง ไม่มีว่ะ อุ้ย ขออนุญาตเป็นคุณตำรวจ โรลิสอง มันจะโดนได้ยังไงฮะน้อง อ่อนให้เขานะเว้ย เฮ้ย มีความสุขไว้ฮะ I love Golden Spatula ดีนะมันมีตัวหกบาท เดี๋ยวกูจัดให้เลย สกปรกสัตว์อันเนี้ย แต่เราแพ้ได้นะไอ้บอร์ดระเบิดอะ เราเราโดนระเบิดปึ้งเดียวตายอยู่นะเว้ย เราต้องยืนฝั่งนี้ แพ้ได้อยู่นะเว้ย มึงจำหน้าไว้ มึงจำหน้าไว้ เคทิลิน เคทิลิน ดาวเดียวของสองชิ้นไม่มี anomaly ห้าพันหนึ่ง damage
I'm doing this my way.
You cannot outrun your prize.
มันกำลังมา
Everybody panic!
ปึ้ม สวยงามสุดท้ายจริงก็แบก มันกลับมาใหม่แค่นั้น วู้ที่หนึ่งสองรอบเว้ย บอกเลยว่ามันมัน
อันดับมาแล้ว
เป็นไงครับ
เฮ้ยไหน
ที่หนึ่งได้แก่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  mikasa ซาซาซา
โอ้โห โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย เอฟ ซี ยิ้มแล้ว เอฟ ซี รอรับของฟรี
ผมประกาศแบบพระป่าให้
ก็ขอบคุณ Golden Spatula ครับ ก็ฝากดาวน์โหลดกันด้วย บอกเลยว่าปรับสุด คือแบตลดน้อยมาก ประหยัดแบตสุดๆ เล่นกันแบบชิวๆ เล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ก็ใครว่างเจอกันดึกๆครับผม